ฟ้าใส เขาสูงทุ่งกว้าง ยังมีเส้นทางทุกวันใหม่ เขาขาวนั่นทิวเขาไกลไกล เติมกำลังใจ
สวัสดีค่ะแม่น้อยนอร์เวย์ค่ะ
ไปกับแสงตะวัน
ไปเที่ยวกันค่ะ ร้อนมากค่ะ ล้างถนน
เที่ยวไป
ลูกหลานพามาเที่ยว
กับแม่น้อยนอร์เวย์
ค่ายทหาร ปราจีนบุรี เดี๋ยวแม่น้อยจะพาไปดู เครื่องบินเล็ก นู่นนะจ๊ะ
เขาเปิดตอนเย็นเพราะมันร้อน
เครื่องบิน นั่งในกี่ที่นั่ง สองใช่ไหม มีเรือให้เราพายด้วยใช่ไหมเรือเป็ดเรือเป็ด
เรือปั่นเรือปั่นเรือ
เรือปั่นเรือเป็ด
เรือปั่น อะไร
จักรยานน้ำ โอเค เป็ดหรือห่าน หงส์ หงส์หรือเปล่า
น้ำมันมีตรงนั้นอยู่อ่ะเขาเขียนอยู่
หงส์หงส์ มีกี่ตัว
มากกว่าหนึ่ง
ฮะมาก มีกี่ตัว 3 4 5 6 7 8ตัว จักรยานน้ำเนาะ ที่พักผ่อนหย่อนใจ ที่นี่กองพัน ปราจีนบุรี น้อยพาไปดูเฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์เขา ทางกองพันเขามีไว้ให้โชว์เนาะ มีกี่ที่นั่ง เนี่ยจะ เฮลิคอปเตอร์ที่ กองพัน ปราจีนบุรี ปีกยาวปีกใหญ่มาก แม่น้อยก็เพิ่งเคยเห็นใกล้ๆนี่แหละค่ะ กองบินที่หนึ่ง ก็ดูสูงๆก็เหมือนเล็กอะเนาะ บินอยู่บนฟ้า ดูเหมือนเล็ก
ก็มีอ่ะ
ถึงแล้วค่ะแม่น้อยนอร์เวย์ค่ะตอนนี้แม่น้อยอยู่ไทยลูกๆพามาเที่ยว มาชมวิวเขา ชม จุดชมวิวผาหินซ้อน ที่ปราจีนจ้ะ แม่น้อยพาไปเดินเดินไปตรงนี้ ดูลุ่มล่มลื่นจ้ะ ล่มลื่นมากเลย โขดหิน มีโขดหินเยอะแยะ อ๋อนั่นห้ามเข้าเลย มีโขดหินสวยๆ อันนี้ต้นอะไร ต้นยูคาเนาะโอ้โหต้นยูคาใหญ่มาก อันนี้เขาทำสะพานด้วย สะพานเล็ก มาทางนี้ ใช้งานได้ไหม โอเคข้ามล่องตรงนี้ โอ้โห วิวสวยค่ะวิวสวย โอ้โหลึกลึกลึก ต้องระวังค่ะต้องระวังโอ้โหค่ะวิวข้างล่างสวยค่ะ
ตะโกนแบบปิดแมส
วิวสวยๆจ้าตรงนี้เขาเรียกอะไรนะเขาอะไรนะ
เขาอีโต้ปะ
เขาอีโต้เลย
ใช่ปะ แม่มาดูนี่ดิ คือกล้องแบบมันน่า ก็แต่มัน
มี หินโขดหินสลับซับซ้อน โอเค ไม่รู้เลยว่าปราจีนบุรีเขาอีโต้นี่ก็มี ที่สวยงามให้ดูจ้า ลูกพามาเที่ยวอีกที่หนึ่งแล้วจ้า พระพุทธรูปองค์ใหญ่ ก็พึ่งรังผึ้งจ้า นั่นแหละค่ะ ใต้เขนของพระพุทธรูป ที่นี่ปราจีนบุรีจ้า เป็นสถานที่เที่ยวอีกแห่งหนึ่งจ้า อ๋อนั้นเขาก็ทำศาลา รอบ ล้อมรอบพระพุทธรูป มาถึงเนี่ยจ้ะ
ผมยัง
ขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า